โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะอยู่กับผมในเกม Ragnarok Online Server Prontera นะโอเคเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกครับรองรับทุกระบบเลยไม่ว่าจะเป็น PC Android หรือว่า iOS นะครับผมนะสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะโอเควันนี้ก็ มา อยู่หลังยายนะเปิดตัวด้วยหลังยายนะก็ไม่ต้องสืบว่าทำอะไรนะครับผมก็ มาตีบวกจูนะครับผมตามปกคลิปเลยนะโอเคจริงๆแล้วเนี่ยผมจะตีเยอะกว่านี้นะประมาณ 40-50 แต่ว่า <laughs> มีคนในช่องขอซื้อไป 20 อันนะครับผมนะอันละ 75,000 ก็ได้มา 1,500,000 อย่างที่เห็นนะโอเคก็เดี๋ยวตีสัก 30 ชิ้นแล้วกัน แต่ตอนนี้มี 31 ชิ้น ก็ตีประมาณ 31 ชิ้นแล้วกันโอเคเดี๋ยว ซื้อแร่มาสัก 50 อัน โอเคเดี๋ยวเริ่มตีกันเลยแล้วกัน โอเค rate มันเนี่ยก็ บวก 6 rate มัน 90% ถึงบวก 6ป่ะผมไม่แน่ใจน่าจะใช่นะ เหมือน เอ้ยหรือ rate มัน ใช่ 90% ถึงบวก 6น่าจะใช่ และบวก 7เนี่ยเริ่มจะตียากแล้วบวก 7เหมือนอารมณ์เหมือนบวก 8คอม และบวก 8เนี่ย อารมณ์เหมือนบวก 9คอมบวก 9นี่คือออฟได้ ก็เดี๋ยวตี ถ้าตีแหกเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอา 6ที่เราขึ้นได้เนี่ยขึ้น 7เลย แล้วเอา 7ที่เราสะสมมาเนี่ยหาโอกาสจังหวะตี 8แล้วเดี๋ยวมาดูวันนี้ว่า มีบวก 8ให้ลุ้นบวก 9หรือเปล่า ซึ่งผมมองว่า30กว่าอันเนี่ย ก็เยอะมากนะซึ่งผมอยู่กับมันหลายกรัมมากปกติแล้วเนี่ย rate ของมันเนี่ยจะ กรัมนึงเนี่ยจะฟาร์มได้ประมาณ6อัน 4-6 อันเลย rate ปกติแต่เมื่อวานเนี่ยถึงวันเนี้ยผมไม่แน่ใจนะว่าทำไม rate มันเนี่ย ถึงแบบ drop ง่าย เมื่อวานกำแรกผมได้8กำที่2ผมได้7แล้วก็เมื่อวานผมฟาร์ม2กำนะแล้ววันนี้ผมมาเนี่ยกำแรกได้อีก8กำที่2 10กำอีกกำที่3เนี่ย12และล่าสุดเนี่ย14กำเดียว drop 14อันนะเฮ้ย คือแบบ rate ประมาณ2เท่าเลยอ่ะ2เท่ากับ ของจูที่มันควรจะตกอ่ะ ก็เลย นี่แหละทำคลิปตีจูหรือว่าถ้าใครไม่อยากเสี่ยงไม่อยากตีเอาไปขายได้ตั้ง 80,000 ผมเชื่อว่าออกไว หรือ 75,000 อย่างที่ผมขายไปก็ได้ตั้งไป 75,000 เหมือนคุณฟาร์มกัมนึงเนี่ยได้ประมาณ 7-8 แสนเลยนะสำหรับใครที่ ยังไม่ค่อยมีทุนไปที่อื่นเนี่ยใส่ธนูไฟไปเลย ใส่มีการ์ดเหมืองเอ้ยมันเป็นสัตว์ขนาดเล็กใช่ไหมใส่การ์ดกอบบินไปยิงก็ได้หรือจะ เอาจริง Hunter Bow ก็เบิ้ลตายนะทีเดียวอ่ะ ใช้ Hunter Bow ก็ได้นะแต่ใส่ธนูลูกธนูไฟไปนะครับผม แต่ถ้าอยากประหยัดหน่อยใส่2กอบบินแล้วก็2อะไรนะหนอนม่วงอ่ะ มันอ่านว่าอะไรอ่ะสักอย่างผมก็จำชื่อการ์ดไม่ได้ โอเค แหกแล้วเดี๋ยวผมเอา6ขึ้น7เลยแล้วกัน ไปสวย มันต้องรอแหก คือถ้าจะเอา6ขึ้น7เนี่ยมันต้องรอจังหวะแหก หรือ7ขึ้น8เนี่ยผมว่าต้องรอจังหวะแหก ต้องรอดูดีๆเลย30 ชิ้นเนี่ยถ้าจะเอาจริงๆผมอยากได้บวก8สัก3อัน แต่ก็ยากนะผมมองว่าบวก8มันมายาก อันนึงจะมาหรือเปล่ายังไม่แน่ใจเลยนะเพราะว่าบวก8เหมือนบวก9เลย บวก8เหมือนบวก9เลยนะ แล้วถ้าได้8มานี่เอาไปค้าตั้งขาย1.5 ล้านได้เลยนะ ขายได้เป็นล้านเลยนะบวก8ติดอะ8จู แหกอีกแล้วเดี๋ยวเรา6ขึ้น7เลย ไป ยังไม่มาผมก็ยังจะย้ำต่อนะ ย้ำจนกว่ามันจะบวก7อ่ะ เพราะว่าไหนๆเราเสียตัวแหกไปแล้วอ่ะ ไม่ยอมไปขึ้น1ใหม่หรอกผมจะเอาให้มันติด7โอเคก็ ตีแบบเนี้ยไปเรื่อยๆสูตรของผมคือ ถ้าเปอร์เซ็นต์ในการติดมันน้อยเนี่ยผมจะยังไม่เลือกตีนะ แต่ผมจะตีหลังจากที่ผมทำอะไรแหกไปสักชิ้นหนึ่งอ่ะ โดน 10% กินอะไรอย่างเงี้ยเอา6ขึ้น7หรือไม่ โดน 10% กินเอา7ขึ้น8อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเป็นบวกที่มันมีโอกาสติดน้อยอ่ะ เนี่ยผมก็ เวลามันแหกผมก็ชอบขึ้น ไม่รู้ผมคิดไปเองนะ จริงๆอาจจะไม่เกี่ยวก็ได้แต่ผมก็อยากอย่างเงี้ย แหกมันก็ต้องมา บวก7 3ชิ้นแล้ว ยังไงต้องมีบวก8มาให้ลุ้นบวก9บ้างแหละมันคงจะไม่แหกรัวขนาดนั้นหรอกมั้งผมว่า โอเค เอาจริงเยอะเหมือนกันนะ จริงๆผมจะตี50ชิ้นเลยผมว่าโอ้โห ตีเมื่อยเลยผมว่า โอ้โหบวก2แหกอีกแล้วไปในอันที่3อันที่4เนี่ย อารมณ์มันเป็นอย่างนี้เลยนะ คืออารมณ์มันเป็นอย่างนี้เลยนะแบบ เวลาตีแหกแล้วแบบ มันจะติดไอตีถัดไปอ่ะ การตีถัดไปมันจะติดง่าย ไม่รู้ความรู้สึกผมคนเดียวหรือเปล่า โอเค โอ้โหแหกแล้วไหนลองดูดิความรู้สึกผมมาปะ บวก7ที่5 อุ้ยความรู้สึกผมมันได้ว่ะ <laughs> ความรู้สึกผมมันได้นะบวก7 5อันเลยนะ เอาดิเอากับมันดีเอากับมันดี เนี่ยทำแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ แต่จริงๆอ่ะ ถ้าปกติที่ ผมเห็นคนเขาชอบตีกันเขาจะแบบคาบวก6ไว้หมดเลยทุกอันแล้วค่อยมาขึ้น7ทีเดียวอ่ะ ผมมองว่าแบบนั้นอ่ะ แม่งได้บวก7น้อยมากเลยนะ คือพอมันแหกแล้วเดี๋ยวมันจะแหกอีกพอมันเห็นบวกที่เปอร์เซ็นต์น้อยแม่งแหกอีกแม่งแหกอีกอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนมันไม่มีตัวตีล่ออ่ะมันก็เอาแบบบวกน้อยกับบวกน้อยมาแบบ มาแหกแทนอ่ะ เอาตัวเปอร์เซ็นต์ติดน้อยมาแหกแทน บวก6สวย เอาจริงอ่ะถ้าพกมาอัน2อันแต่ก่อนเนี่ยผมอยากได้บวก7นะ เอาบวก7ไปแบบว่าไปใส่การ์ดออกเลดี้เอาไปกิมเอาไปอะไรอย่างเงี้ยโหแม่งตีโคตรยากเลยบวก7อ่ะแล้วแบบ drop ยากด้วย โอเค สวยๆไป มันเดี๋ยวมันต้องมีจังหวะได้7ขึ้น8นะผมว่า แต่ผมไม่อยากว่ะเดี๋ยวผมเอาบวก7ก่อนแล้วกัน มันจะได้น่าลุ้น โอเค นานไปแล้วปะผมว่าเดี๋ยวผมตัดภาพไปอีกทีตอนบวกครบ คือตอนบวก7บวก6แล้วอะผมว่า เดี๋ยวให้ดูอีกสักอันหนึ่งปะแล้วเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวให้ดูบวก7อีกสักอันหนึ่ง บวก7โชว์เข้าไปลูก ป้าบ แหกต้องยัดต่อ ให้มันติด อ๋อไอ้นี่หมดเหรอเฮ้ยโทษโทษ ยัดต่อยัดต่อยัดต่อโหย นั่นแหละ โอเคเดี๋ยวตัดภาพอีกทีตอนผมไล่ตีหมดแล้วแล้วกันเลยนะ ตอนนี้ก็ไม่มีบวก0แล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะเอา6อ่ะขึ้น7ให้หมดก่อนจะได้รู้ว่า เอามา31ชิ้นเนี่ย บวก7ได้สักกี่ชิ้นโอ้โหผมว่าไม่ถึง10ผมว่าไม่ถึง10แน่นอนเพราะตอนนี้เท่าไหร่1ตอนนี้น่าจะ9ป่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ชิ้นถ้าอันเนี้ยบวก7ติดก็คือมันจะเป็น10ชิ้นนะ ติดไหมติดว่ะโอเค ผมมองว่าเรทดีมากเลยนะคลิปวิดีโอนี้คือ การที่จะบวก7เนี่ยมันเหมือนเราบวก8คอมอ่ะ เอามา30ชิ้นเนี่ยผมมองว่าบวก70ชิ้นเนี่ย1ใน3เนี่ยผมมองว่าแม่ง ดีแล้วอ่ะคือเรทดีเลยตอนเนี้ยแต่อยู่ที่ว่าบวก8เนี่ยจะมาบ้างไหม ใจหลักๆอยากให้บวก8ติด3อันไปเลยฟุกๆติดไปเลย3อัน แต่ถ้าไม่ได้ขอสัก2อันนะ โอเค มาสูตรหลังยายเหมือนเดิมแต่แค่ว่าเราต้องแบบหลอกยายก่อนว่าเฮ้ยเรากลับแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวตีมันเดี๋ยวหาว่าเป็นการตีต่อเนื่องเดี๋ยวมันใจนี่แอบมุมบ้านก่อนไป ออกเข้าใหม่ แกล้งทำเป็นว่าเฮ้ยเราเพิ่งมานะอะไรอย่างเงี้ยฟอร์มเดินเนียนไป โอเค อ้าวเฮ้ยยายเป็นไงบ้างโอ้โหไม่เจอกันนานเลยมา ยายตีบวกให้หน่อย บวก8ไป ขอแบบบวก8นิ่งๆไปยายขอสักหน่อยขอสักหน่อย มา ขอแรกมาก่อนเลยยาย ไป เรียบร้อย บวก8นี่น่าจะประมาณ 20% น่าจะประมาณ 20% เท่าคอมนั่นแหละ น่าจะเท่าบวก9คอมมาแหละ1 ใน 5คิดซะว่า1 ใน 5เผลอสุดยอด โอ้ยอย่านะคือ มาไวๆหน่อยดีจะได้ลุ้นหลายอันหน่อย ยายไม่ช่วยเลยเหรอโอ้โหคือนี่ยังไม่ทันบวก9นะยาย แค่บวก8ยังจะไม่รอดเลยเหรอยาย ขอสักอันยายสุดยอด มันต้องอย่างนี้เข้าใจปะ บวก8นี่อันละล้านแล้วนะ ไปล่ามาขายเนี่ยบวก8ติดนี่อันละเป็นล้านเลยนะเขาขายกัน1.5 ล้านเลยนะแต่ไม่รู้ราคาตอนนี้มัน1.5 ล้านอยู่หรือเปล่าแต่ผมไม่เห็นมีใครขายเลยไม่มีใครมาล่าเลยจูผมอยู่คนเดียวในแมปเลย ยายอันที่2ขอ2อัน อุ้ยสาย2เลยขอ2ให้2ยาย โอ้โหยายทำไมมันคนน่ารักอย่างเงี้ย สุดยอด ยายสุดยอดและอย่าลืมคุยเรื่องบวก9ให้ผมด้วยนะ อย่าลืมคุยกับ NPC พี่เขาแบบไม่ค่อยให้ผมเลยอะช่วงเนี้ยอย่าลืมคุยเรื่องให้บวก9ให้เด็กมันเอาไป เวล โอเคแต่ใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะได้บวก8 2อันแล้วก็ยังใจชื้นขึ้นมาหน่อย โอเค หันหลัง หันหน้าเข้าหายาย โอเคหลบอยู่หลังยายปลอดภัยแน่นอน ไป โอเค ขออีกสักอันยายสวย โอ้ยสุดยอดยาย งานนี้ต้องมีบวก9แล้วแหละยายผมว่านะถ้ายายแบบ ศักดิ์สิทธิ์ขนาดเนี้ย เดี๋ยวแบบพายอนนี่คือแบบสนั่นหวั่นไหวเลยนะ คือถ้ายายศักดิ์สิทธิ์ขนาดเนี้ยผมว่ามีคนแห่ มาบูชาแน่นอนยาย อีกสักอันไหม เอาแบบบวก8สัก4อันไหมยาย โอ้ยายบอกพอก่อนในหลานเอ้ยนะ3อันนะยายก็จะแบบ โอ้ แทบไปช่วยเองไม่ไหวแล้วยายเขาว่างี้4อันไปเลยยาย อ้าวสุดยอดผมว่าเนี่ยมันเริ่มตีล่อแล้วผมว่าโอกาสบวก9ผมแม่งสูงแล้ว เนี่ยมันตีล่อไปแล้วเท่าไหร่ตีล่อไป2อันตีล่อบวกตีล่อทุย ตีล่อสัก4อัน ไปวิ่งบวก8 4อันยายเกิน จริงปะเนี่ยโอ้โหงานนี้ต้องบวก9แล้วล่ะ งานนี้ต้องบวก9แล้วล่ะยาย โชว์ไปเลยคลิปวิดีโอเนี่ยคือแบบ ต้องมีบวก9มาให้เห็นแล้วล่ะ นะ อันนี้แหกไปเลยยายผม4อันคือผมภูมิใจกับยายมากเลยว่ะผมภูมิใจในตัวยายมากเฮ้ย5เฮ้ย โอ้พระเจ้าให้5เลยเลย คือขอ3ให้5โอ้เกินบวก8 5อันโอ้ขายเลยไหมเนี่ย สุดยอด ยายเดี๋ยวผมมาใหม่นะเดี๋ยวผมมาใหม่เฮ้ย โอเคเดี๋ยวมันหาว่าเราตีต่อเนื่องไว้ NPC หลบมาก่อนหลบมุมบ้านเหมือนเดิม แล้วก็ออกทีนึงเข้าใหม่ อย่าให้มันรู้ว่าเฮ้ยเราตีต่อเนื่องนะอะไรอย่างเงี้ย เราแกล้งทำเป็นว่าเฮ้ยเราเพิ่งมานะอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่รู้แล้วเขาไม่รู้เวลาหรอกแก่แล้ว เอ้ยยายสวัสดียายเอ้ยเป็นไงบ้างโอ้โหไม่เจอกันนานคราวที่แล้วยายตีบวก8ให้ผม5ชิ้นเลยนะ เอ้ยรอบนี้ต้องเอาหน่อยแล้วยายบวก9เนี่ย ภายใน5อันเนี่ยผมพกมา5อันเนี่ยขอบวก9สักชิ้นหนึ่ง นะ โอเคอะไรนะใช้เมาส์อ๋อ ไอ้นะมือซ้ายเหรอมือซ้ายนะได้มือซ้ายโอเคใช้เมาส์ตีนะโอเคยายบอกนิ่งๆก่อนนิ่งๆใช่ไหม โอเค ยายบอกรอสัญญาณ ยายบอก3ยายบอก2อีกครั้ง1ไปเฮ้ยยายของจริง โอ้ บวก9เลยเหรอยาย อันแรกเลยเหรอโอ้โหใครดูคลิปอิจฉาผมเลยนะ ใครดูคลิปผมนี้อิจฉาตายเลยนะ คือนอนดิ้นเลยนะใครที่กำลังตีจูอยู่นอนดิ้นเลยนะ โอ้ สุดยอด อันนี้คือตีทิ้งตีขว้างได้เลยนะคือแบบได้บวก9มาอันหนึ่งแล้วตีทิ้งตีขว้างได้เลยนะ โอเค โอ้โห2อันไหมยาย2อันไหมให้หลานได้ไหม สัก2อัน อะไรนะเปลี่ยนเป็นมือขวาใช่ไหมโอเคเปลี่ยนมือยังใช้มาเหมือนเดิมนะ โอเค ไปรอสัญญาณยายบอกรอสัญญาณอ้าว3 2ไป <laughs> โอเคมีคนใน stream ถามเท่าไหร่ครับ <laughs> อยากได้เท่าไหร่อยากได้เท่าไหร่เราคุยมาเราเสนอมาเลยก็ไม่ได้อยากขายแพงหรอกอยาก นะแต่ผมว่าเดี๋ยวมาอีกอันนึงผมว่ามองว่ามาอีกอันนึงแน่นอนเลย คือไม่ต้องพกมาเยอะนิ่งๆยายบอกนิ่งๆอ๋อยายบอกมือซ้ายโอ้โหเมื่อกี้ผมฟังผิดอะเด้ มือซ้ายนะ ยังไง ยายบอกช้าก่อนนิ่ง ยายบอก5ยาย4 3 2ไปโอ้ แหมมาอันแรกเขาดีใจเลยคือมาตั้งแต่อันแรกเขาดีใจแหละ 10%เนาะมันก็ต้องยากนิดนึงนะ ยายบอกไปยืดเส้นยืดสายหน่อยโอเคยืดเส้นยืดสายหน่อยไป ยายบอกไปยืดเส้นยืดสายหน่อย ไป โอเค โอเคไป กลับไปนั่งหลังยายดีวะ โอเค ยายบอกรอบนี้ใช้แป้นโอเคใช้แป้นนะได้มือไหนยาย เริ่มมือขวาก่อนแล้วกันโอเคไป ไปยายบอกไม่ต้องรีบเลยช้าช้าช้ายายบอกช้าช้าโอเคช้าช้า โอเค ยายบอกเราสัญญาณ3 2 1ไปโอ้โหยายให้สัญญาณเร็วเกิน โอ้ยายบอกเฮ้ยเมื่อกี้แบบ หลอกตีทีเผลอว่ะ บวก8ไปละเท่าไหร่วะ3 อันวะ3 อัน6ติด1แต่ดีนะที่ติดไวนะดีนะที่ติดไว อย่างดีที่ติดไว ไป ไปยายบอกใช้แป้นเหมือนเดิมรอบนี้มือซ้าย ยายบอกค่อยๆเลยค่อยๆเลยรอบนี้ขอเน้นๆเลย ขอเน้นๆเลยยายบอกขอเน้นๆเลยจะเอา2 อันนี้ขอเน้นๆเลย ยายบอกเน็กไว้ รอ5 4 3 2ไปโอ้สุดยอด โอเค มันก็ยากแหละ จริงๆน่าจะเอาอีก4 อันไปขายนะ โอเคแต่ปกติบวก9ยากมากนะมันเหมือนบวก10คอมอ่ะมัน 10% น่ะ ก็อีก4 อันบวก8 4 อันก็เสียไปแล้วแต่ดีมันมาไวมากโอเคซึ่งก็ นี่แหละนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมนะใครที่อยากจะมาลองล่าลองตีผมว่าช่วงเนี้ยจู drop ดีใครอยากมีจู มาตีบวกนะก็ไปล่าตอนนี้มาตีบวกก็ความยากง่ายก็แล้วแต่นะลองดูเดาๆเอาว่า ผมฟลุกหรือว่ามันตีง่ายหรือว่าจะมาลองตีดูก็ได้แต่ผมมองว่าผมฟลุกนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบวก8แม่งตียากมากจูอ่ะได้ยิ่งบวก9นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยฟลุกมาก โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะตีจู31ชิ้นฝากกดถูกใจนะครับกดติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับผมนะโอเคเจอใหม่คลิปวิดีโอหน้าขอบคุณทุกคนที่ยังรับชมกันอยู่นะขอบคุณมากครับผมไปละ